สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
ประเทศกัวเตมาลาเป็นที่ยกย่องในระดับโลกในฐานะดินแดนอารยธรรมมายาพร้อมด้วยอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและความสมบูรณ์แบบของธรรมชาติท่ามกลางเศรษฐกิจที่กำลังเติบโตบนความท้าทายของการเป็นประเทศเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกากลางและติดหนึ่งในสิบประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของลาตินอเมริกาโดยเฉพาะภาคการเกษตรที่ยังคงเป็นรากฐานสำคัญพร้อมด้วยภาคอุตสาหกรรมการบริการและการท่องเที่ยวที่กำลังเติบโต แต่หากพูดถึงภาคการเกษตรแล้วประเทศกัวเตมาลาเป็นผู้ผลิตกาแฟอาราบิก้าชื่อดังที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมามีการผลิตมากกว่า สาม ล้านกระสอบและคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้และปีหน้า โดยพื้นที่ปลูกกาแฟที่มีประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน เฮกตาร์โดยเกือบทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นกาแฟอาราบิก้าที่ปลูกใต้ร่มเงาเกษตรกรรายย่อยซึ่งมีสัดส่วนถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ผลิตแต่ต้องเผชิญกับต้นทุนปุ๋ยและแรงงานที่สูงขึ้นรวมถึงการเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานการแปรรูปที่จำกัด ท่ามกลางภาคกาแฟที่รองรับครอบครัวกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ครอบครัวและมีบทบาทสำคัญต่อการดำรงชีวิตในชนบทและด้วยยุทธศาสตร์อันกว้างของสถานทูตกัวเตมาลาที่นำโดยเอกอัครราชทูตชิเลเดนิเซอากิลาบาเรลาเพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางการค้าและเศรษฐกิจให้แก่ผู้ผลิตกัวเตมาลาจึงได้เปิดช่องทางการส่งออกใหม่และเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าแบบทวิภาคีกับประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องผ่านผลผลิตกาแฟกัวเตมาลาที่ได้รับการคัดสรรพิเศษมาสู่วัฒนธรรมกาแฟในไทยที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วด้วยความต้องการภายในประเทศและการส่งออกที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการให้คนไทยได้รู้จักกับประเทศกัวเตมาลามากยิ่งขึ้นผ่านการผสมผสานกาแฟชั้นดีของทั้งสองประเทศเข้าด้วยกัน